สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องจ้ะ จีกับพาพี่น้องมาเลาะคือเก่าค่ะวันนี้ตามคำเรียกร้องเนาะค่ะเนาะ จ้ะมาเลาะเบิ่งผักกูดจ้ะ ว่าเพิ่น พากันสอนเราไปเนาะจ้ะมื้อนั้นสิมาเบิ่งไปกะอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะแต่มาเบิ่งใหม่ค่ะไปดูนำกันกับตีจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เรามาดูไว้ มื้อนั้นมายังแห้งอยู่จ้ะ กลับมาตอนนี้เขียวเสยพี่น้อง สภาพอากาศสภาพป่าเนาะ เขียวเร็วคักจ้ะ แต่ไม่รู้มันจะให้มีให้เราได้ เก็บสักยอดสองยอดไปเนาะ บ่มีจ้ะ แต่ว่า fireweed ออกแล้วนี่ค่ะนี่นะ fireweed ดอกหญ้าหางม้าจ้ะ อวบเลยเนาะ โตเร็วๆจ้ะ มันมาเก็บยังหน่อยๆอยู่จ้ะ อันนี้โตแล้ว นี่จ้า ตีก็เก็บได้ส่ำนี้นะคะเนาะ นี่ เดี๋ยวทำความสะอาด เราจะเอาก้านดำๆ นี่ค่ะออกเนาะค่ะเนาะ จ้า นี่ก็คือ ดอกหญ้าหางม้าจ้ะ นี่ พอดีว่าตีมีถั่วงอกนะคะ ตีก็เลยไปเก็บดอกหญ้าหางม้านี่มาเฮ็ดผัดใส่กันเนาะ ก่อนเราจะไปผัด เราก็สิมาแกะอันนี้ก่อนจ้ะ นี่ แกะออกนะคะ นี่ แล้วก็แกะ พี่น้องถามตีมาว่า เอาไปเฮ็ดหยังกิน ไข่เจียว หรือสิไปยำ คือแบบว่าไปผัดน้ำมันหอยหยังก็ได้ค่ะ คือแบบว่าขึ้นอยู่กับเฮาชื่นชอบเลยค่ะ ว่าเฮาจะเฮ็ดเมนูหยังเนาะ เอาไปชุบแป้งทอดกรอบกะแซ่บจ้ะ เนาะ แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะมีออกรสขมนิดนึงจ้ะ แต่บ่ได้ขมแฮงเนาะ เราจะเอาไปยำใส่ขนมจีนก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไปเฮ็ดได้หลากหลายจ้ะเนาะ แล้วแต่ว่าเฮาครีเอทอาหารที่เฮาต้องการเนาะจ้ะ เราชอบอะไรแล้วก็ดัดแปลงกินแบบนั้นนะจ๊ะเนาะ เพิ่นกะรสชาติจะบ่คือดอกกระเจียวนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีความขมนิดนึงจ้ะ ตรงปลายดอกเพิ่นนี่เนาะ ส่วนใบเนาะค่ะ ใบหญ้าหางม้านี่ค่ะ กะมีสรรพคุณเป็นสมุนไพรเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าเราสามารถสิเอามาตากแห้งเป็นชาดื่มนะคะ ก็คือแบบว่าก็เกี่ยวกับพวกเส้นผมเนาะค่ะเนาะ หรือว่ามาสกัดน้ำมันใส่ผมเฮาก็ได้จ้ะ แต่ว่าตีมีปัญหาผมร่วงเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าให้เพิ่นออกใบก่อนค่ะ ตีจะไปเก็บมาตากแห้งนะคะ ไว้เฮ็ดเป็นชาชงดื่มเนาะ เพราะว่าตีรู้สึกว่าผมร่วงแล้วก็อาจจะแกะไปแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มจ้ะ เนาะ เดี๋ยวตีขออนุญาตเฮ็ดต่อนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปลวกน้ำกันค่ะ จ้าพี่น้องค่ะ หิวแล้วค่ะ ตอนนี้จะเดิกแล้วเนาะ จะ 2 ทุ่มแล้วค่ะ กะหิวแล้วเนาะ มาเฮ็ดกับข้าวกินก่อนจ้ะ ใส่เกลือลงไป เฮาสิ พอดีว่านี่ค่ะ ตีเก็บผักอันนี้มานะคะเนาะ เฮาจะผัดใส่เนื้อหมูค่ะ ลวกก่อนเด้อจ้ะ ดอกมันก็ไปเขียวๆ เห็นบ่คะ ลวกเลย เฮาก็จะไปน็อกน้ำเย็นแล้วค่อยเข้ามาผัดกันนะคะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ เฮาก็จะมาเฮ็ดเมนูง่ายๆ จ้ะ กินกันนอนนะคะเนาะ กะตั้งไฟกระทะเนาะ เฮาจะมารวนหมูก่อนค่ะ จ้ะ เมนูง่ายๆ เนาะ เฮาก็สิไปผัดไปจ้า โอเค จะใส่พริกลงไปจ้ะ เสร็จแล้วก็มาใส่ผักของเราที่ต้มไปแล้วนะคะ หญ้าหางม้าจ้ะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ผงปรุงรสจ้ะ
Can I help you? Can I help you, Mama?
น้ำตาลนิดหน่อย เอามาเสร็จแล้วลูก
Can I help you?
เอามาผัดกัน โอเคค่ะ
I will put it here.
เอาครบเลยลูก กล่องกระดับจ้ะ เอาใส่เลยลูก ใส่หมดเลย เอาใส่ขึ้นมาอ่อนแล้ว
Alle?
Yeah.
Okay. Okay, two.
อ่อนแล้วเลย ปุ๊บ ยา อันนี้เป็นกระเทียมป่าที่เราเก็บมาจ้ะ แต่งสีสัน อันนี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อาหารของเราเสร็จแล้ว เราก็ตีตักเสิร์ฟจ้ะ
Can I do that?
น้ำมันวอม
Okay, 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 okay,
มันน่ากินสุดๆ ไปเลย
Okay, okay, okay. Can I do that?
เสร็จแล้วค่ะ เมนูฉุกเฉินเฮานะคะเนาะ กะหิวก็เลยเฮ็ดกินก่อนจ้ะนะคะ เดี๋ยวตีก็จะบ่ได้กินให้เบิ่งนะคะเด้อ เพราะว่านะคะเนาะ เดี๋ยวมันดึกแล้วค่ะ เดี๋ยวตีขออนุญาตกินก่อนคนเดียวจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า สวัสดีค่ะ